ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟเมฟขิงขิงนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มาในถนนนี้มาเล่นซิมมิ่งกันเช่นเคยนะทุกคนวันนี้เราอยู่กันกับเกม AFK Journey กันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาจุ่มเกลือกันบ้างนะครับ ชาวเกลือ ก็หลังจากที่ไม่ได้จุ่มมานานพอสมควรนะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเกม AFK Journey เนี่ยมันมีตัวละครออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับและตอนนี้ตัวละครที่น่าสนใจที่สุดในซีซั่นใหม่ล่าสุดนี้ก็คือเวลาล่านะครับผมบอกเลยว่าใครที่ไม่มีเวลาล่าเนี่ยเสียใจแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ติด top team ตีบอสคือตีได้ทุกตัวนะครับตอนนี้คือตั้งแต่ที่ดูมาตอนนี้นะครับคือมันตีได้ทุกตัวเลยนะครับใครที่ไม่มีเนี่ยผมว่าอาจจะเสียใจได้เลยนะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดเวลาล่ากันดีกว่านะครับจะได้ไม่พลาดไม่เสียใจกัน <laughs> คือจริงๆตอนนี้มันเป็นบอสที่ยังไม่ endless นะครับก็แต่ผมคิดว่านะมันคงใช้ได้ยาวนะเพราะว่าโดยตัวเวลาล่าเองเนี่ยที่เคยพูดไปในคลิปของการวิเคราะห์คลิปแรกเรื่องของ skill วิธีการเล่นเองหรือว่าคลิปที่สองเรื่องของการ preview ตัวตัว skill ของเวลาล่าเองเนี่ยมันเป็นตัวที่ติด meta แน่นอนนะเพราะว่า skill ulti มันเนี่ยสามารถดึง stat ของบอสของศัตรูเนี่ยมาให้เป็น stat ของทีมเรานะครับซึ่งมันดีมากนะมันทำให้ทีมเราตีแรงขึ้นอ่ะเออตีแรงขึ้นหรือว่าเลือดถึกขึ้นเลือดเยอะขึ้นตีแรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับคือเป็นตัวละครเดียวที่มี skill นี้แล้วกันนะในตอนนี้คือปกติตัวละครทั่วไปสาย sup เนี่ยสาย support ใช่ไหมครับมันก็จะมีแบบอ่าลดเกราะเพิ่มพลังโจมตี heal อะไรอย่างงี้ปกติอันนี้ทั่วไปแต่ว่าเวลาล่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยธีมคือแบบใหม่เลยมีการโอน stat บอสมาให้แต่ศัตรูให้ฝั่งเราและเป็นการเปิดวงแหวนเวทด้วยมีทั้ง heal มีทั้งเพิ่ม buff อะไรอย่างนี้อีกสุดจัดนะผมว่าครบเครื่องมางั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดเวลากันเลยนะครับคือใครที่จะไม่เปิดเวลานะตัวถัดไปที่จะมาเนี่ยก็คือตัวไออัศวินนะอัศวินที่เป็นสีม่วงนะครับอัศวินสีม่วงซึ่งผมมองว่าไม่ได้ว้าวนะเพราะว่าเป็นสายแท้งด้วยนี่นี่ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายของในครึ่งแรกแล้วกันต้องบอกว่าครึ่งแรกคือครึ่งแรกมันน่าจะเป็นช่วง phase หนึ่งถึง phase สองมันมีกี่ phase วะมีสี่หรือมีสามผมขอดูก่อนเพราะว่านี้มันเหมือนมันจะจบแค่ครึ่งแรกนะครับเดี๋ยวขอดู phase ก่อน phase phase นี่นี่นี่ มีสี่ปะมีสามอ๋อมีสาม phase ครับ ตอนนี้ phase ที่สองเปิดแล้วนะครับ มันก็จะปลด progress ถึง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเดี๋ยว phase ที่สามมา ซึ่งตอนนี้ผมว่าครึ่งแรกเนี่ย มันน่าจะถึง phase สอง phase สองจบในอีกเดือนหนึ่งอะแล้ว phase สามมาเนี่ย มันคงจะเป็นครึ่งที่สองที่จะมีตัวละครหลายๆตัวมาเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครที่เราดูกันเนี่ย มันหมดแล้วนะ เห็นปะ หมดแล้วนะสำหรับครึ่งแรกก็คือ phase หนึ่งกับ phase สองหมดละ ตัวสุดท้ายที่จะมาคืออัศวินที่เป็นสายแทง อันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยน่าสนใจนะ อ่ะ อีกเก้าวันมา ดังนั้นตอนนี้ใครจะจัดผมบอกเลยว่าตัวที่ดีที่สุดและใช้งานได้ยาวๆก็คือ Velara และผู้เล่นใหม่ก็แนะนำนะครับถ้าอยากจะเปิด
In the Queen's name!
เพราะว่าได้ใช้แน่นอน เพราะมันได้เล่นทั้ง พี วี พี ผ่านด่านก็พอใช้ได้ผ่านด่านคืออาจจะไม่ได้ว้าวเพราะกว่ามันจะเปิดวงแหวนเต็มเนี่ยอาจจะแพ้ก่อน แต่ พี วี พี การตีบอสคือได้ใช้แน่นอนนะครับ มาไม่พูดว่าทำไมครับเปิดไปเลยครับฟึบฟึบเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะใช้กี่เพชร จะจะจุกแค่ไหนแล้วกันนะ ดูว่าจะการันตีกี่รอบดีกว่า คือผมขี้เกียจนับเยอะละ เดี๋ยวมาดูกันว่า เปิดกี่รอบ การันตีกี่รอบ เอาแค่นี้พอ <laughs> เปิดกี่ตัวแล้วกัน กี่ตัวการันตีกี่รอบแล้วกัน อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งตอนนี้ยังไม่การันตีนะครับ ตัวที่หนึ่งตอนนี้ยังไม่การันตี อ่ะสิบโลแรกอยู่ ยี่สิบโลไปครับ ยี่สิบโลนะครับ ยี่สิบโล เติบเรียบร้อยนะครับ เค็ม เค็มเค็มนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง ยี่สิบโลไม่ได้ครับ ไป สามสิบโลมา สามสิบโลว่ายังไงลูกพี่ สามสิบโลว่ายังไงครับลูกพี่ ตัวที่หนึ่งการันตีเรียบร้อยนะครับ หนึ่งการันตีเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะดูไว้ให้นะ ว่าเราจะการันตีกี่ตัวแล้วกันนะ หนึ่งกรต หนึ่งกรตก็คือหนึ่งการันตีนะครับ ตัวที่หนึ่งการันตีเรียบร้อยได้ได้อันเดียวด้วย
State your purpose. What do you seek?
มาแล้วนะครับ Velara นางมาร้ายนะครับ เป็นนางมาร้ายสุดสุดจ้าบสุดเจ๋ง สุดเก่ง สุดเท่นะครับ ตัวนี้ต้องมีว่ะ ยังไงก็ต้องมีนะ ผมดูทรงแล้ว ตัวที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะต้อง
In the Queen's name!
ตอนนี้ผมมีงบอยู่ สองแสนหกหมื่น เพชรนะครับ แล้วก็ตั๋วอีก สองร้อยสี่ คือผมบอกเลยว่าการจะเปิดสุดหนึ่งตัวเนี่ย ใช้เยอะมากนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาแค่ อ่า ให้มันตันแค่ Supreme Plus พอ ยังไม่ต้องเปิดสุดแบบสุด เดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันด้วยในคลิปถัดไปว่าเป็นยังไงแล้วกันนะ วันนี้ขอจุ่มๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาอัพทีละขั้นทีละขั้นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในความแรงของการตีบอสแล้วกัน ทุกคนจะได้เห็นกันด้วยว่าเราควรจะเปิดขั้นไหนดี เอางี้แล้วกันนะ เหมือนเดิมนะ ตามสูตรสไตล์ช่องเราในการวิจัยนะครับ วิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี มาครับ ตัวที่สอง
Eyes peeled. Today I'll show you my skills.
เค็ม สิบเค็ม ยี่สิบครับ ยี่สิบยังเค็มอยู่ครับ สามสิบไป ไม่ไม่ไม่เราจะดู สามสิบยังเค็มอยู่ สี่สิบไป ฟึบ อันนี้ข้ามครับ ข้าม ขอลุ้น เอา สี่สิบมันการันตีอยู่แล้ว
State your purpose. What do you seek?
ตัวที่สองก็การันตีนะครับ ดูว่าจะได้กี่ตัว ได้สองตัวหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห ตัวเดียว แต่ผมชอบตอนตีเวลาแม่ Velara มานะ อันนี้ตัวที่สามแล้วนะ ตัวที่สามครับ ตัวที่สามฟึบ สิบเข็ม สิบเข็มนะจ๊ะสิบเข็มยี่สิบว่าไง ยี่สิบยังเค็มอยู่ นะครับสามสิบว่ายังไงเอ่ย สามสิบ ไอ้เหี้ยเอ้ย การันตีสามตัวติดว่ะพี่น้องโอ้ what the duck แล้วได้ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับเห็นปะคือถ้าทองอันเดียวก็คือได้ตัวเดียวนั่นแหละ โอ้เวรกรรมเวรกรรม อ่ะสามตัวปุ๊บแพ็คเด้งแพ็คมันจะเด้งตอนครบสามตัวนะครับเพราะว่าตอนที่เราขึ้น S บวกอ่าตอนที่ขึ้น L บวกแล้วกันตอนขึ้น Legend บวกเนี่ยมันจะมีแพ็คเด้งเตรียมเพชรกันมาด้วยนะครับ สองพันห้าร้อย เพราะแพ็คเด้งนี่คุ้มค่านะครับใครที่จะเปิดให้สุดนะผมแนะนำเลยว่าควรควรเก็บไว้ สองพันห้าร้อย เพชร ตัวที่สี่ครับสิบโล สิบโลตัวที่ห้าครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้เราเปิดสักสิบตัวแล้วกันเดี๋ยวจะได้ test ตัวที่หกครับ โอ้โห ตัวที่ห้าไอ้ตัวที่สี่อยู่อันนี้คือโลที่สามสิบละการันตีเหมือนเดิม ตัวที่สี่ก็ยังการันตีอยู่นะพี่น้องตอนนี้การันตีสี่ตัวติดนะครับและได้แค่หนึ่งตัวด้วย ไอ้ผมว่าทำเลนี้ไม่ work ว่ะ
In the Queen's name!
ไม่ work ไม่ work ไม่ work ขอเปลี่ยนทำเลก่อน <laughs> ทำเลตรงนี้ไม่ work เลย แล้วดู map เมิบผมยังไม่เดินเลยเนี่ย ยังไม่ได้เปิดกรงเปิดกล่องมามามาเปิดเมืองที่เมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้อันนี้คือเมืองของเวลาล่านะครับจำได้ป่ะที่มันจับเรามาแล้วมันก็ปุ๊บฟับปุ๊บฟับเราใช่ป่ะ เออ เมืองนามาไลเนี่ยไปเรามาเดินเมืองนามาไลกัน เอาเอาตรงนี้ตรงนี้นี่นี่หน้าสะพาน <laughs> ตรงนี้แหละได้แน่นอนไม่เค็มแน่นอนนะให้ไปลองกันดูเชื่อผม
In the Queen's name!
เปิดตรงนี้จะไม่เค็มนะครับตัวที่ห้าไป ตัวที่ห้าสิบโลทองมาเลยครับสิบโลทองมาเลยครับพี่น้อง สิบทองสิบทอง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  โอ้ยแม่งเอ้ย เจริญพรจริงๆว่ะ สิบเกลือ ยี่สิบว่าไง ยี่สิบเกลือ สามสิบว่าไงครับ โอ้ยตัวนี้สามสิบ ตัวที่ห้าเกือบการันตีนะครับอีกสิบโลกูการันตีแล้วอ่ะอ่ะเปิดต่อเลยครับเล่นที่เผลอตัวที่หก ฝึบเรียบร้อย สิบเข็มคือไม่เจอสิบโลทองเลยอ่ะยี่สิบก็ไม่มีนะครับตอนนี้คือดีสุดคือสามสิบโลนะ ซึ่งปกติมันสี่สิบโลจะการันตีไง อ่ะตัวที่หกการันตีเรียบร้อย แล้วการันตีมันได้ตัวเดียวด้วยไงประเด็นเนี่ยเห็นปะ เวนเอ้ยเจริญพรตัวที่เจ็ดครับไปเลยเอาให้สุดเอาให้สุด สิบสิบเกลืออยู่ สิบยังเกลือ ยี่สิบยี่สิบยังเกลือ สามสิบ สามสิบว่ายังไง สามสิบเกลือครับตัวที่เจ็ดการันตีเช่นเคย อ๋อ อ๋อเวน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 แท้ ตัวที่เจ็ดก็การันตีนะ ผมมองว่า มองว่าตรงนี้
In the Queen's name!
ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้อยู่ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ที่ตรงนี้อยู่ไม่ได้อีกแล้วว่ะ ที่ตรงนี้อยู่ไม่ได้ละ ขอขอย้ายตำแหน่งอีกรอบหนึ่ง เอาไว้ตรงนี้แทนลูน่า นี่นี่นี่ ตอนนี้ตอนนี้เจ็ดตัวแล้วนะ เดี๋ยวดูตัวที่แปดนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตัวที่แปด เดี๋ยวผมเปิดเก้าตัวพอแล้วกันนะคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวดูคลิปถัดไปมา
In the Queen's name!
test ให้ดู ไอ้ตัวที่แปด ตัวที่แปดดูครับ ว่าจะการันตีไหม เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าเปิดไปเก้าตัวมันการันตีกี่ตัวแล้วกันนะ เข็ม สิบ ยี่สิบ ยี่สิบครับ ยี่สิบ สามสิบ ไอ้เอ้ย แปดตัว ตัวที่แปดการันตีนะครับ การันตี เรียบร้อย
I greet you with claws from the shadow.
โอ้ โอ้ยตัวสุดท้ายละ ตัวที่เก้าแล้วครับ มา เดี๋ยวมาดูตัวที่เก้ากันนะว่าจะการันตีไหม ขอสิบโลทองได้ไหมตัวที่เก้าเนี่ย ฮึบ ฮึบ สิบ ยี่สิบครับ ยี่สิบไป สามสิบครับ สามสิบ สามสิบ ฮึบ โอ้ย โอ้ คือแม่งเค็ม เค็มเกินอ่ะ เค็มต่อเนื่องมากเลยเกมเนี้ย คือไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีนะครับ เกมนี้ก็ยังเค็มเสมอต้นเสมอปลาย เค็มมาพอกับเกมที่เราเล่นกันเลยนะ เออ มันเค็มมาก ผมลองสรุปให้ฟังนะครับ ตอนนี้เนี่ย เปิดมาทั้งหมดเก้าตัวนะ เก้าตัวนะครับเก้าตัวนี้ไม่รวมตัวที่ซื้อนะ
In the Queen's name!
ไม่รวมตัวที่มันแพ็คเด้งนะครับ เก้าตัวตอนนี้คือการันตีทั้งหมดแปดตัว และมีแค่ตัวที่ห้าเท่านั้น ตัวที่ห้าที่เปิดได้สามสิบโลได้นะครับ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการันตีนะครับ ตอนนี้ เออ มันมีแค่โลเดียวที่ไม่การันตีก็คือโลที่ห้า แต่ก็เกือบการันตีนะครับ สามสิบโลได้เนี่ย วันนี้พอครับ วันนี้พอ วันนี้เลิก วันนี้ไม่เอาละ เพราะว่าทรงแม่งไม่ดีเลย เช็คดวงละ วันนี้เช็คดวงเราไม่โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอต่อในคลิปหน้านะครับ ไม่ไหววะ เค็มเกิน คือเราต้องเก็บเพชรไปทำอื่นไง แต่แม่งล่อแบบ อื้อหือ เก้าตัวมึงการันตีแปดตัวเลยอะ เวนหมดหมดว่ะ หมด passion fruit เลยทีนี้ ไปครับ ไว้เจอต่อในคลิปหน้าผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่จะฝากกดไลค์กด subscribe ต่อด้วยไว้เจอต่อในคลิปหน้านะครับไม่ว่าต้องขออภัยด้วย แล้วก็มีอะไรพูดคุยกันที่คอมเมนต์นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา test ให้ดูว่าเปิดขั้นไหนถึงจะแรงกว่ากันมากแค่ไหน แล้วจะ test ให้จนสุดเลยนะครับ จนถึงขั้นสุดด้วย ไว้เจอต่อคลิปหน้าผม สวัสดีครับ